สั้น FC เรื่องเสียงร้องไห้ปริศนาหรือเปล่าครับ เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ อะไรกันนะ ขณะที่เขากำลังเดินไปอยู่นั้น ขณะที่เขากำลังจะออกไปนอกบ้าน เขาก็ ออกไปแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศ มันน่ากลัวขนาดนี้ เฮ้ย ไม่น่ากลัวจัง เขา ยังไม่ทันได้เข้าไปในนี้ปุ๊บ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งไป นั่นคือผู้หญิงข้างบ้านที่ให้แอปเปิลทุกวัน
สรุปเหตุการณ์นี้เจ็บไป3คนค่ะ
ฉันจะไม่ปล่อยให้ใคร มายุ่งกับฉันเด็ดขาด ฉันจะฆ่าพวกมัน ฉันจะไม่ปล่อยแน่
ที่ร้อนอ่ะหรือว่าคนเครียดอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงล่าสุดนี้ค่ะเขาบอกว่ามีคนน่าจะเครียดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นผู้ชายอยู่คนนึงขับเบนซ์เนี่ยแหละค่ะแล้วปรากฏว่า
<gasps> ผู้หญิงคนนี้ แกมาทำเพื่ออะไร หรือว่าแกอยากโดนกระทาของข้า แกไม่รู้หรอกว่าข้ากลายร่างได้หลายร่าง ถ้าแกยังมา ขวางข้าอยู่นะ ข้าจะฆ่าเจ้าให้แตกให้ตาย จากนั้นวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ก็หายไปต่อหน้าต่อตา เอ๊ะ เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าฉันตาฝาดไป ขณะที่เขากำลังนั่งกินก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน นี่เธออะไรหรอ เธอรู้จักคุณป้าข้างบ้านเราไหม
ผู้หญิงคนนี้ก็มาร้องเรียนเลย
เขาบอกว่าป้าคนเสื้อเขียวว่าเขาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <gasps> จริงเหรอ เกิดอะไรขึ้น เขากินยาอยู่ดีๆยานั้นก็ขึ้นสมอง แล้วก็ทำให้เกิดเสียชีวิต อย่างนั้นน่ะเหรอ สงสารป้าเขามากเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยนี่เบรกกระทัน
พวกเธอคุยกันเลยเหรอ นายเป็นใคร ฉันคือพ่อมดไงล่ะ พวกนายคุยกันเรื่องอะไร ก็เรื่องป้าคนเสื้อเขียวอ่ะ เฮ้ย ใช่ป้าคนเสื้อเขียวที่มันอยู่หน้าร้านเปล่า ตอนนี้หายไปแล้ว หรือว่าวิญญาณของป้าคนนั้นไม่ได้ไปไหน เขาบอกมาว่าใครที่ไปบ้านเขา มันต้องตายกันทั้งหมด แต่ว่าข้าจะไป อย่าไปเลยนะพ่อมด ใจดี ถ้าไป ถ้าจะต้องตาย น่ากลัวจัง ผู้หญิงคนเสื้อเขียวคนนั้นใช่ไหมผมยาวๆอ่ะ ใช่แล้ว เจ้าจะมาทำไมอีก ขณะที่เขากำลังเดินไปอยู่นั้น วิญญาณของคนนั้นก็หายไปเฮ้ย เมื่อกี้ยืนมองใครน่ะ ใครเรียกอ่ะ เมื่อกี้ใครยืนมองอะไร ผู้หญิงเสื้อเขียวไม่เห็นมีเลยนะลองหาไปดูสิ เอ๊ะหายไปจริงๆด้วย แล้วเมื่อกี้เรายืนเห็นเรายืนกับใครกัน น่ากลัวจัง ไปหาคุณตำรวจหน่อยดีกว่า บ๊ายบายครับก็จบแล้วครับสำหรับละครสั้นเรื่องนี้บ๊ายบายครับ